ย่านแนมบ่เห็นตัวโนด ท่านผู้กองสมจิตเลยเปิดไฟให้เบิ่งครับ สรุปกันแน่มันมีจักสาย ครูวุฒิตอบแบบมั่นใจครับ ตอนนี้ผมมี3สายครับ สายที่1คือสายผู้กองสุพจน์ สายที่2คือสายอาจารย์สายยน สายที่3ครับกำลังสั่งใหม่ครับ อยู่เมืองเลยนี่ละ เล่นพิณมันต้องมี3สาย ตอนนี้ผมก็เลยมี3สายครับ เปิด4สายว่าไรครับ เปิด4สายยามใดเวียกสีเข้า เสียต้องบอกว่าผมก็มีสายเดียวครับ ตอนนี้ผมเล่นนี่มีกองเดียวนี่แหละ สิตีทีละ2กองมันเป็นไปบ่ได้ แต่ว่าความดังมันต้องมาก่อน ส่วนท่านผู้กองสุวัสดิ์ครับ มันสิดังอันเดียวมันเป็นไปบ่ได้ มันเลยจำเป็นจะต้องมี2อัน เคาะกันไปลบไปลบมาครับ แต่ตอนนี้ทีมงานท่านกำลังมาดีมาก ทีมโซนทางหนองคายบึงกาฬ ผู้กองสุพจน์นี่นะครับ เป้าหมายก็คือในเดือนมกราคมนับหนึ่งอีเกิลวัน พร้อมสร้างผู้นำลีดเดอร์รหัสใหม่ อีเกิลวันนะครับนี่มกรานี่ครับ วิกเอ็น41นี่เห็นในฐานะซิลเวอร์แน่นอน
กำลังสิท่านโค้ช
โอ้ต่อไฟบ่ครับ เบิดไฟที่ละเนาะต้องมาต่อ <laughs> โอ้บ่ ว่า ถ้าเฮาเล่นเครื่องดังบ่ดี บ้านวังแซ่เขาสิมาหาเฮาบ่จักบ่คือ เอาละเสียงซ้ำนี่ก็พอเฮา ครบคณะครับ มื้อนี้ครบคณะ หางเครื่องบ่ต้องการ เพราะว่าสุพจน์ห้ามไว้ หางเครื่องมายามใดครับ สราวุธมันสิไปหาหางเครื่อง เตือนไว้นะ เตือนไว้นะ จากพ่อสุพจน์รูปหล่อเพิ่นบอกไว้ เพราะว่ามันมีหางเครื่องมายามใด มันสิปาพ่อถิ่มเล่าเลยว่า ช่วงนี้ก็เลยห้ามมันมีเมียครับ อดเอาบักหลา อดเอา
อาจารย์
บ่ธรรมดานะครับ